นกขนาดใหญ่ครับ ก็ออกมาจากสวนตาเลยครับเนี่ย ตาก็เลี้ยงไว้ก็มีฝูงนกเยอะครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับวันนี้ก็มาเที่ยวชม ท้องทุ่งครับมาดูบรรยากาศครับ อยู่ชุมชนก็แออัด หนีโควิดมาอยู่ ทุ่งนาครับขุดบ่อมาเยี่ยมตาขุดบ่อเลี้ยงปลา ตาก็เลี้ยงนก ขุดบ่อเลี้ยงปลาสิบมีที่นาสิบเก้าไร่ ขุดบ่อเลี้ยงปลาห้าไร่ก็มีนกธรรมชาติมาอาศัยอยู่สี่ห้าร้อยตัวครับ สวัสดีครับ โอ้ธรรมชาติสวยงามครับเนี่ย วันนี้ก็ เย็นสบายครับ ร่มรื่นร่มรื่น ธรรมชาติสวยงามครับ เอากลางว่างวันนั้นนะ เพียงได้
อ๋อ
เอาเอาได้ไหมเออ
กลางมองกลางมอง
กลางม่องนะครับดิ
<laughs>
หาปลากินย่ำเชียงครับเออ
เออ ปลา
ธรรมชาติสวยงามครับนี่
ปลากับปลาธรรมชาติ
ปลากับปลาธรรมชาติครับนี่นกกระไร
เออ
ตาแล้วใจดีครับเลี้ยงนก
กลางมองก่อนกลางมองก่อน
นกก็ มาจากไซบีเรียนกมีนกเป็ดน้ำนกนกนกเจ้านกกระย่าง
อืม เออ <laughs>
นกนานาชนิดครับนี่
มีทุกอย่าง
ปลาก็เยอะครับ มีตัวใหญ่ๆ ปันอเมซอนเหรอเนาะแม่นบ่บ่มี
อืม
บ่มีแค่บ่
<laughs>
<laughs> แต่ว่างูมีเนาะ
ว่าแต่มีหรอกให้มันมีรถเลยนะ คุบข้อมันนี่
<laughs> โอ้
เอ้ยป่านปลาเมซอนมาเด้
งามหลายงามหลาย
ย่านอยู่เด้อจะเว้าอะไรนะ
<laughs> โอ้มันเป็นประหยัดด้วยเว้ย
ถ้ามันโง่ขึ้นมานี่เฮ็ดจังใดนี่ฮะ
<laughs> ตาแล้วอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยว ผมชอบค้นหาแปลกๆครับเอ่อให้
<laughs> อืม
ให้ท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี ดูครับเดี๋ยวเออ คนที่อยู่ทางใกล้ทางไกลล่ะ กระบี่บ้างอะไรบ้างอยู่อุตรดิตถ์บ้าง
อ่า
เชียงใหม่บ้าง ก็ดูครับเนี่ยมันอยู่ในเมืองมันแออัดชุมชน ก็มีแต่โควิดเออ โอ้ย
ออกมา
ออกมาชมธรรมชาติร่มรื่นโอ้สวยงามครับโอ้
เออชมธรรมชาติมั้ง อืม
เหมือนกับ ในหนังเนาะเนาะ จะมีงูแอคอนดาบักไงเนาะ <laughs> เมืองเหรอ สะสะบ่อธรรมชาติบ่อผุดมันหลายปีครับเนี่ยต้นไม้มันขึ้น นกก็มาอาศัยนานาชนิด ก็บรรยากาศดีครับ
โดยเฉพาะนกเขา
นกเขาขัน
<laughs> ใครนกเขามาขันมาเที่ยวได้
ครับครับโอ
อืม
้
<laughs>
ผมก็ผมก็มาคุยกับตาอยู่
ใจเย็นๆ
สัมภาษณ์ตาอยู่ ตาก็ตาก็คุยสนุกสนานครับ อายุแปดสิบปีมาอยู่ทุ่งนาคนเดียวนอน ก็อยู่ นนบ้าน บ้านแกแกก็คนรวยนะแต่แกสันโดษครับเลย โอ้อยู่นั่นนะครับนอนอยู่ในนั้นโอ้ แกชอบสันโดษครับ <laughs> ผมจึงคนมีฐานะเลย สิบเก้าไร่เขาให้ยี่สิบล้านเนี่ยไม่ยังไม่ไม่ขายนะครับนี่ไร่ละล้านครับ ตาอยู่เลี้ยงนกนอนหน้าเลี้ยงนกกัน นกหลายป่ะตา
มันก็หลายเป็นร้อยเทื่อคันมาหลายหลาย้
โอ นอนหน้าเลี้ยงนกเลยครับ มันมันมันหนีหนาวอ่ะบ่
หนีหนาวมาก็มีมันอพยพมามันมา เราบ่กวนมันมันก็มาอาศัยไผเพิงเรา
โอ้ โอ้ มานี่มาฮอดฝนตกยามฝนนี่มันยังอยู่อยู่บ่
ฝนตกมันก็หลบนำต้นไม้คันคนบ่กวนมัน
กวนมันก็หนีเลยว่าติ
คนกวนไปยิงมัน ไปกินแล่นไปฆ่าแกล้งมันคือว่าเนี่ยเอาหน้าไปยิงมันเอาปืนเก็บเสียงมายิงมันซั้นน่ะมันก็ตายมันก็
<laughs> โอ
แตก้ตึ้มไปมันก็บินกลับคืนมามื้อหน้าก็คืนมาอีก มันบ่มีต้นไม้เนาะมันมีต้นไม้มันมาอาศัยต้นไม้น่ะ
โอ้
บินลับปลายไม้ทำท่าออกไปไกลๆมันก็โง่ขึ้นมาค่ำๆมืดหรือแล้วเนี่ยโอ้มันฉลาดเด้มัน มันเสี่ยงสนนะ
คนตามล่ามันหนีหนีหนีตามล่าเนาะ
เออ
ปานนั้นมันก็ยังมีคนฮู้ว่ามันนอนหม้องใดแม่นบ่
ก็รู้เขาซ่อมถนนเขาก็เห็นเนาะ
โอ้
บินวับๆไปก็บินบัดบัดค่ำๆมืดเดียวเราคนบ่เห็นแล้วมันก็บินต่ำเลาะไปไม้มาต่ำๆแปะพื้นดินประมาณเมตรสองเมตรสามเมตร
โอ้มันมันหลบมาแม่นบ่ล่ะเออ
มันหลบมามันซิมซนเด้
เออ
โอ้มันก็รักเด้สัตว์มันได้เด้
ครับ
เฮาบ่หาวี่มันเนาะว่าขอร้องว่าอย่าไปยิงไกลๆมันจะมายิงอยู่ใกล้ๆนี้มันมานอนอาศัยเขาก็บอกเขาจังซั่นเด้ คันคันยิงมันน่ะ
ครับ
ไปกินตัวหนึ่งสองตัวเลยมันมากำลังดีเพราะว่ามันกินได้กินนกแล้วเขาที่ให้เจ้าดอกให้ก็บ่เอาแล้วเนาะ
โอ้ <chuckles>
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอายุสั้นเนี่ยศาสนาพระพุทธเจ้า
นาสิบเก้าไร่นี่มีบ่อเลี้ยงปลาอยู่สองสามไร่เนาะแม่นบ่เลี้ยงนก นกธรรมชาติ
มีต้นไม้นก
โอ้ มันมีต้นไม้เด้
กระรอกมันมาเป็นหมู่กระรอกกระละ
กระรอกก็หลายกระรอกมันทั้งมันกินบักอันนั้นน่ะบักบักพร้าวเจ้าสิเบิดแล้วนั่น
กินเบิดบักพร้าวของจนพูนพุ่นละบัก
เออ
ขนุนนี่ก็กินพอเฮิมๆมันก็กัดอันตรายหลายนะ
ฮะ
กระรอกนี่
มันกัดอะ
มันกัดกัดกินยามคืนมันก็ขึ้นทั้งหลังคามันไล่หนูไล่หยังมาหากัดไก่ไก่น้อยขังไว้ตายอันซ่อมเลยบ่กินเนี่ย
โอ
เอ้ว่ะ
้ ยามนี้มันยามฝนนี่มีคือเก่าล่ะว่าติมีทุกยาม
มีอยู่มีทุกเวลา
แต่ว่ายามหนาวสิหลายข้อยว่า
น้ำหนาวหลายแล้ว
เออ
ขาวจึกคึกพุ่นละตี
<chuckles>
ย่างไปนักขี้กระเหยียบ
มันนกอิหยังขาวๆนกกระยางบ่รึนกหยัง
นกกระย่าง
โอ
กระย่างขาว
้ มันมันนกกระยางขาวมันสิมาแต่ไสบุเนาะ
น่าจะหาดตั้งแต่แม่น้ำพุ่นละ
โอ้
ตัวสีเทาๆก็มี
สีเทาก็มี
ครับ
โอ้
มีบรรทุกนกนะ
อืม
ปากห่างบ่เห็นว่า
ปากห่างมันไปนอนนำกกไม้ต้น
ต้นไกลๆจังหน่อย
ต้นไกลๆมันบ่มานอนนำเจ้าดอก
มันมานอน
อืม
สติมันไว้เพื่อบหลดนอนต้นทมต้นไม้นี่ตาย
เพื่อมันแล้ว มันนอนอะมันขี้มันมีมีมีกรดเด้เนาะมันเค็ม
เออนอนมันเข้ม มันมีเกล็ดพวก
อืม
กรรมฐาน
อืม สิไปเอาแลนมันมันยามเว็นร้อนๆเนาะมันจั่งออกมาแม่นบ่นี่
ช่วงบ่ายๆมันก็ออก
มีฮอดแลนแลน
แล่น
แลนกับเหี้ยมันคือกันข้อยว่านะ
มันตระกูลเดียวกันครับ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไอ้พาว่าน่ะอืม
มันกินสกปรกตัวตัวเหี่ยมันหางยาวๆตัวดำยาวตัวแล่นมันตัวเหลืองๆมันตระกูลเดียวกัน
โอ้แต่คนก็เบิ่งบ่ออกว่ามันเป็นแลนเป็นเหี้ยเดะผมว่า
มันคุณคุณว่าผู้บ่มีความสังเกตมันบ่ออกหรอก
เบิ่งบ่ออก
ตัวดำ
แต่ว่าเหี้ยมันขึ้นต้นไม้บ่
มันก็บ่ขึ้นมันก็มุดหากินน้ำน้ำมันกินหมาเน่ากินของเน่า
โอ้แต่ว่าแลนนี่มันขึ้นต้นไม้เดะแม่นบ่
มันก็ขึ้นด้วยกันแล้วครับมันจนตะแก่มัน
โอ้
มันฉลาดเด้ออันแน่งอันนี้มันตัวลงน้ำจุ๊บมันมันไปกัดต้นไม้อยู่รูหมุนมันบ่ให้มันฟูขึ้นมาเด้คนหนีมันก็ป๊อกขึ้นมาหันใจ
โอ้
คือกับแขแต่คนเดียวกับแข
มันนอนลงน้ำคือแขนี่บ่ติเออ
อืมหากินปลาเนาะกินปลากินของเน่า
แลนบ่รึเหี้ยนี่ล่ะกินปลากินของเน่านี่
แล่นก็กิน
กินของกินของเน่าคือกันบ่แลนมันกินแมลงบ่แม่นบ่
แล่นแล่นกินของสดมันกินไก่กินไข่กินหยังคาบไข่นี่บ่แตก้เด้
เออ โอ แต่ว่าตัวเหี้ยมันกินของเน่า
ตัวเหี้ยมันกินของเน่า
โอ
ปอด
้
แบคทีเรียมันเก่งเนี่ยมันฆ่าเชื้อดีเด้
โอ
บ่ตายท้องมันบ่เสียเด้
้ ครับ
เก่งแบคทีเรีย คือจั่งแฮ้งคือกันล่ะ มันกินของเน่าของเหม็นมันบ่ตายเลยกระเพาะมันดีดี
โอ้
พูดถึงนกหนูพูดถึงแบคทีเรียมันบ่คือกันเดะ
ครับ
ภูมิต้านทานมัน
ครับ ภูมิต้านทานมันดี แฮ้งนี่มันกินของเน่านั่นแหล้วแฮ้ง
เออ
บ่มีแล้วแฮ้งนี่
บ่บ่เหี้ย เหี้ยมันกินของเน่า แลนมันกินของสด
โอ้ ครับๆ
กินขี้โค
ๆ ๆโอ้ แต่ว่าแลนนี่เขาว่าแกง
กินไข่ กินไก่ก็กินมันเอาหางฟาดเลย
เอามากินได้เดะแต่ว่าเหี้ยคนคนบ่กินสกปรก อืม
โอ้ เขากินอยู่เด้อ เขาเฮ็ดลูกชิ้นเด้อ บ่รู้จักซื่อเด้อ อยู่กรุงเทพเขาเอามาขายอะ
อ้าวว่าจั่งซั้นบ่ <laughs>
โอ้ย มันถูกเด้อ เข้าใจบ่ <laughs>
โอ้ เหี้ยแล้วกินจะบ่เว้ามาอีก <laughs> แต่ว่าแลนนี่เขาว่าไข่มัน
โอ้ย แม่นอีหลีตั่ว
ได้กินไข่แลนก็สุดยอดแล้วเขาว่าน่ะ เออ
แล่นก็มันบ่พื้นไข่มันเนื้อมันหั้นนะ เขาลอกหนังเขาเอาไปขายคือจั่งจระเข้เด้อ
ตัวเหี้ยน่ะ
เหี้ย ครับ เขาเอาไปขายเลยหนังมัน
โอ้ผัดว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ โอ้ <laughs> คนบ่รู้ก็คือลูกชิ้นหมาล่ะเนาะ <laughs>
มีประโยชน์คือกันเด้อ โอ้ ลูกชิ้นมันขาวจั๊วะเลยกินมันแก้โรคเบาหวานโรคความดันเด้อน่ะ
ตัวเหี้ยน่ะ
แก้พยาธิครับ
โอ้ครับ
เนื้อมันน่ะเนื้อแล่นคือกันมันตระกูลเดียวกันเลย
ๆๆแต่ว่าแลนนี่กินอยู่บ้านเรา คนอีสานกิน
นั่นแหละ
ลาวกิน แต่ตัวเหี้ยก็บ่กิน อืม
ปลาฝานี่กันล่ะ เขาก็เอามาขายปนใส่กับนั่นเด้
อืม
บ่แนวดีมันราคาถูก
<laughs> โอ้
กินแล้วก็บ่ตายคนคนจีนเขามักตัวของแปลก
ครับอืม อืม ครับ
ๆ งูเห่าหมู่นี่เขาซื้อกินบีมัน บีมันเป็นประโยชน์ กินแล้วตาแก้งจ่างป่างเดะ
<laughs> งูเห่า งูเห่าอั่น เขาเอากินใส่เหล้าขาวตั่วอืม
ดองเหล้าไว้สามคืน มันกินไผ่ชั่วๆๆไปไล่ไปนะ แก้งจ่างป่างเลยนะ
<laughs> โอ้ งูเห่านี่แต่ว่าบัก
บีหนึ่ง
คันผู้ใดเป็นโรคกระเพาะเขาว่าบ่เป็นตากินดอก เพราะว่ามัน มันเจ็บแสบ มัน อั่น มันพิษอิหยังน่ะ เขาว่ามันกินแล้วมันตายคือกันเดะ เออ
บ่แม่นเขาว่างูสัมทานงูผีพู้นอย่าไปกินนำเขาอันนั้น
แม่นบ่ โอ้ สำคัญงูผีล่ะเว้ย
ครับ เออ ตายนั่นล่ะ
ตายเดะเขาว่ามันเบี้ย
บ่แม่นคนมันเฮ็ดบ่เป็นนี่มันไปเอาพิษมันเข้าไปนำหั้นนะ ปกติมันบ่เป็นหยังดอก
ครับ
มันมีพิษคือกันเดะ งูสัมทานตายหลายเดะ งูผี
งูสามทานก็ภาษาไทยเขาเอิ้นงูสามเหลี่ยม อืม
นั่นแหละ โอ้ มันก็มีหลายพะ
เขาว่างูสามทานคันเห็นนั่นมันกลางวันนี่เขาว่ามีเคราะห์เดะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า อืม
ตะเว็นอ่อนตะเว็นแก่ก็บ่เป็นหยังดอก มันก็เอาหากิน
มันออก มันหากินกลางคืน
หากินกลางวันก็หากินคือเก่า
กลางวันก็กินบ่ หากินบ่
น้อยเจ้าของไปหว่านแหอยู่นาบงนี่นะ อั่น อยู่โนนน้ำแทงบวกในราวสองเมตรสามเมตรนี่ล่ะ หว่านลงไปได้กบเป็นของหนึ่งพู้นน่ะ
อืม
มันเป็นอิหยังมันคือจั่งมาได้แตะกบหลายแท้ ประเดี๋ยวมันถักมาจอบกินกบ กบย้านมันว่าไล่ลงหั้น มันจอบกินกบมันเลื้อยมันของมันอยู่ต้นหนามแทงเนาะ โอ้โหห้าวแขนโป่งนี่งูทำท่าน
งูทำท่านงูสามเหลี่ยมเนี่ย
งูมัน มันตระกูลเดียวกันนะมันตัวสีเหลืองกับสีดำบ่คือกันนี่
เด้
เออมันคือกันกับแล่นกับเหียนี่นะ
เอามันมีสองชนิดบ่งูทำท่านเนี่ย
โอ้สองสีสามสีไม่หลายสายพันธุ์ตัว
โอ
โอ้บ่มันธรรมดาเด้อ
้ ดำดำขาวก็มี
ดำขาวเหลืองก็มี
เหลืองก็มี
ครับคือยังงูเห้ลือมแหละเหลือมบ่เหลือมนี่ก็บ่คือกันเนี่ย
โอ แต่ว่าเขาว่าคันคันมันตอดโอ้ยบ่เหลือเลย
ก็มีเคราะห์มันจังเฮ็ด
โอ้
คันเฮาบ่มีเคราะห์แมงมุมกือนี่ก็ตอดคนตาย
มันบ่กือเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ขี้กือนี่บ่
ครับ แมงมุมกือเนี่ยย่างหลายๆหลายๆขานี่ก็ตอดคนก็ตายคือกัน
โอ้กิ้งกือกิ้งกือโอ
ระวังคันมีเคราะห์
้ อืม
ไส้เดือนนี่คือกันคันมันตอดคนก็ตายคือกันไส้เดือนตัวใหญ่ๆก็เดือนท่าม
โอ้ทำท่านมันตอดเด้ไป
บ่ขี้กระเดือนท่ามนะ
ไปไปเหยียบมันงูทำท่านตอดรถ
บ่อัน สิกระเดือนนี่นะ
ครับครับ
คันเฮามีพิษเฮามีเคราะห์มีเข็ญเนี่ยมันใส่ตายโลด
จักแล้วผมผม
บ่เติบมันบ่บ่กัดคน
ผมว่ามันขี้กระเดือนมันตอดบ่เป็นผมว่า
โอ้ยโอ้ยคนโบราณเว้า
นะ
ระวังมัน ว่า
คนโบราณเว้าแม่นบ่
ตายหลายแล้ว ไส้เดือนตัวใหญ่ๆตัวเฮากินก้อยตัวนั้นเดือนท่าม
ครับ
มันเป็นจังไดบุมันไปกินเศษอาหารอยู่มันสกปรกในปากมัน
ครับ
เรื่องของเรื่องมันน่ะ มีพิษเบิด
ครับครับ ครับก็เรื่อยเปื่อยครับสนทนากับตาครับตาเลี้ยงนกอยู่กลางทุ่งนาครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับ ขอให้มีความสุขครับ ห่างไกลโควิด
ถือศีลห้า
ถือศีลห้าตาว่างั้น
ปล่อยวาง
<laughs> ปล่อยวางครับ
อย่ายึดมัน
สวัสดีครับ
ปล่อยวาง